สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ อยู่กับอาชีครับ
โอชิครับ วันนี้เราจะมากินของเปรี้ยวกันครับ นี่ครับ อย่างแรกมะม่วงเบา
มะม่วงเบา กล้องเข้ามาใกล้ๆครับ ใกล้ๆ นี่ครับ
กินเข้าไปเลยครับ
อืม
เปรี้ยวมากอืม เปรี้ยว
อืม เปรี้ยวมากครับ โอ้ย
ไปคำหนึ่งครับ
เปรี้ยวได้ใจครับ มีพลังขึ้นมาทันทีเลยครับ
อืม อร่อยครับ